ใช่ อะไรตอนนี้ก็ท่านสุชาติทั้งนั้นละท่านนายกค่ะ ท่าน สื่ออยากคุยกับท่านจะสะดวกมาหรือยัง ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยท่านใครกับที่ชอบมากท่านนี่แบบเขา
อ้าวสวัสดีพี่ทุกคน
ของโครงสร้างพรรคใหม่อะค่ะ
คือเรื่องการเมืองเดี๋ยวปล่อยให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจดีกว่านะเพราะว่าเราเองก็เป็นสมาชิกนะครับ
ไม่หรอก
ส่วนตัวเราก็ถือว่าเราเป็นนักการเมืองอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ ทุกคนก็ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ก็ยืนตรงไหนเราก็ทำงานตรงนั้นให้มีความ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลให้มากที่สุดนะครับ
แต่ว่าในส่วนของก็คือมันเหมือนยืนยัน
หลังจากที่ คุณธรรมนัสลาออกเนี่ยค่ะจากรัฐมนตรีช่วย แล้วในพรรคเองก็คาดว่าน่าจะตามมาในการลาออกเลขาพรรคด้วย ตรงนี้จะมองการเมืองยังไงต่อหลังจาก
ตรงนั้น เราคิดแทนเขาไม่ได้แต่เราก็แค่ทางการเมืองเราก็มองว่าสสทุกคนมีพื้นที่ทุกคนมาจากเสียงของประชาชน ทุกคนนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้มาเพื่อมาทำงานมาอยู่พรรคพลังประชารัฐก็ทุกคนก็มาเพราะ พรรคพลังประชารัฐเสนอท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกครับพรรคพลังประชารัฐมีหัวหน้าพรรคณวันนี้คือลุงป้อมนะครับก็ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ทุกคนก็เป็นศูนย์รวมจิตใจคนทุกคนอยู่แล้วนะครับ ผมเองโดยส่วนตัวแล้วก็ทุกคนเพื่อนทุกคน ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรทั้งสิ้นนะทุกคนก็ เรามีศูนย์รวมจิตใจอยู่แล้วคือท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคนะครับ ส่วนการทำงานในภาพรวมของพรรค ก็คงจะต้องมีการหารือกันแต่ท่านหัวหน้าพรรคก็คง ดูเรื่องพรรคนะครับ เราเองก็ไม่มีประเด็นอะไร
ตรงนี้มีการมองข้ามช็อตไปถึงว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพราะร้อยเอกธรรมนัสก็พูดชัดเจน
เราคิดเลยตรงนั้นไม่ได้เพราะเราเองเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารพรรคเท่านั้นเองแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับทั้งหมดทั้งปวงก็อยู่ที่ ท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็อยู่ในส่วนของสมาชิกสสนะครับแต่วันนี้เราต้องยอมรับว่าสสทุกคนมาด้วยเสียงของการประชาชนเลือกตั้งเข้ามา การที่เข้ามาแล้วก็มาเจอกัน นะฮะซึ่งเราเชื่อว่าสสทุกคนนั้นเมื่อวานเราคุยกับเพื่อนหลายคนทุกคนก็ ก็อยู่ในพื้นฐานของการทำงานโดยหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ อย่างวันนี้ก็มีการในสภาก็มีงาน
โดยปะ ค่ะ โดยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นการทำให้พรรคพลังประชารัฐกลับมาเหนียวแน่นสามัคคีกันมากขึ้นไหมคะ
ก็ในส่วนหนึ่งผมว่าพรรคพลังประชารัฐที่สามัคคีหรือเหนียวแน่นกันเนี่ย เพราะเรามีหัวหน้าพรรคที่ทุกคนให้ความเคารพนะครับ ในส่วนเลขาพรรคก็เมื่อก่อนก็มี ท่านอนุชาเป็นนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรพอเปลี่ยนจากท่านอนุชาเป็นท่านร้อยเอกธรรมนัสก็มันก็เหมือนเดิมเพราะหัวหน้าพรรคเราคือท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ คือเราอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับพรรคอื่นเพราะทุกคนมาเนี่ยเรามากันแบบ
ถามเรื่องเคสตัวเลขายัง
เป็นพรรค ที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะต้องยอมรับอย่างนี้แต่ว่า ระยะเวลาก็2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้วนะฮะก็ ความแข็งแรงความสามัคคีหรือความเข้มแข็งของสสทุกคน ก็มีมากขึ้นแล้วทุกคนก็รู้บทบาทหน้าที่นะฮะซึ่งสสในพรรคเองก็มีสสใหม่ซึ่งไม่เคยเป็นผู้แทนเลยก็เกินครึ่งนะครับก็มาผสมผสานกับสสเก่านะครับ เราเชื่อว่าไม่มีปัญหาแล้วก็พรรคทุกคนที่มาอยู่พรรคนี้ก็คือพรรคเสนอชื่อคนเดียวเสนอชื่อท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกนะครับไม่มีประเด็นตรงนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีอะไรแล้วก็การเมืองมันก็ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเหมือนเราเปลี่ยนผู้บริหารบริษัทคล้ายๆกันนะครับนะฮะ
ตรงนี้ก็คือชัดเจนว่าในส่วนของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่จะตามมาในเรื่องของพรรค
ต้องยอมรับว่า
อ๋อตรงส่วนพรรคผมขอโทษทีผม
นี้คนที่
ค่ะ
ยังไม่ทราบเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเมื่อกี้ผมพูดถึงว่าที่นักข่าวถามว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
เกิดมีการอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยใช่ไหม
แปลว่าทุกอย่างขึ้นกับหัวหน้าพรรคใช่ไหมคะทุกอย่างขึ้นกับหัวหน้าพรรคหรือขึ้นกับสมาชิกพรรคคะ
ผมก็ไม่สามารถตอบได้ ทุกอย่างหัวหน้าพรรคครับเพราะหัวหน้าพรรคเป็น ต้องใช้องคาพยพ ทั้งหมดข้างล่างหมดเลยถูกไหมฮะทางพวกผมทางสมาชิกพรรคหรือกรรมการบริหารพรรค ทุกคนก็รักกันอยู่แล้วไม่มีอะไรครับพรรคมีความสามัคคีกันอยู่แล้วนะครับ
มันจะมีเอฟเฟกต์ตามมาอีกไหมคะเพราะก่อนหน้านี้มีบอกว่าเป็นแก๊ง3 ซอแต่นี่หายไป 2 ซอ
อ๋อไม่มีฮะมันก็คงไม่มีครับ
1 ซอจะมีเอฟเฟกต์ตามมาไหมคะ
คงไม่มีนะครับเพราะว่า โดยภาพรวมนักการเมืองทุกคนก็อาจจะมีความสนิทสนมกันแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้อง มีกลุ่มมีก๊วนมีอะไรมันไม่ใช่มันก็มีความสนิทสนมอย่างผมอยู่ภาคกลางผมก็มีเพื่อนภาคกลางแต่ทุกคนฟังหัวหน้าพรรค ใช่ไหมทุกคนฟังนโยบายพรรคแต่เพราะถ้าเราอยู่ในพรรค แล้วเราไม่เคารพ หัวหน้าพรรคไม่เคารพมติพรรคมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
ถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลยไหมคะครั้งนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะท่าน
ผมว่ามันจะพูดถึงตรงนั้นมัน ผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องตรงส่วนนั้นผมก็พูดไม่ได้ใช่ไหมแต่ในส่วนตัวผมเองแล้วผมคิดว่า คือผมเองเนี่ยมันตัวผมเป็นบรรทัดฐานผมมาอยู่พรรคพลังประชารัฐเพราะผมรู้ว่าพรรคเสนอท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีผมถึงมาถูกครับเพราะเราต้องดูก่อนว่าพรรคเราจะมาอยู่พรรคนี้เพราะอะไร
อืม ค่ะ
นะเราไม่ได้มาอยู่เพราะเราต้องการ เรายังไม่รู้เลยมาอยู่แล้วเราจะเป็นรัฐบาลหรือเปล่าแต่ถ้าเรามาแล้วเราได้เป็นรัฐบาลเรารู้เลยว่า นายกรัฐมนตรีคือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเราถึงมา
มาถึง
เพื่อนผมมาจากหลายๆจังหวัดชวนกันมาก็มาเพราะเรื่องนี้นะครับ
มองมาถึงเวลานี้แล้วมองว่านายกรัฐมนตรีห่างเหินกับสสไหมคะหรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่ครับจริงๆแล้ว ท่านนายกทำงานหนักมากที่ทราบกันอยู่นะครับแล้วก็ ทางท่านหัวหน้าพรรคท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านก็ได้ดูแลลูกพรรคอย่างดีแล้วก็ ท่านนายกเองก็มีอะไรก็ท่านก็คุยกับท่านหัวหน้าพรรคอยู่แล้วแล้วก็เป็นแนวทางเดียวกันหมดอยู่แล้วฮะ คือต้องยอมรับว่า ถ้าขนาดเป็นรัฐมนตรีอย่างเดียวยัง เหนื่อยเหมือนกันบางทีอาจจะมีเวลาน้อยในการที่จะเข้าไปเจอเพื่อนแต่ทุกคนต้องเข้าใจว่าทุกคนอยู่ในพื้นฐาน ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองหมดนะทุกคนนะฮะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมามีการวัดกำลังกัน ถ้าร้อยเอกธรรมนัสออกไปอาจจะมีกลุ่มก๊วนตามไปอย่างเงี้ยมีแรง
ก็ไม่มีนักการเมืองไม่มีอย่างนั้นแน่นอน
กระเพื่อมกังวลไหมคะ
แปลว่าพลังประชารัฐไม่มีใครที่จะตาม
นักการ
ร้อยเอกธรรมนัสออกไปใช่ไหมคะ
วันนี้ท่านยังอยู่ในพรรคอยู่เหรอครับนะฮะท่านยังอยู่
ไม่ในส่วนที่มีการวิเคราะห์กันนะคะเพราะว่าในเมื่อร้อยเอกธรรมนัสประกาศชัดเจนว่าก็คืออยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้แล้วต้องไปสร้างบ้านใหม่ ตรงนี้
ผมว่าผู้แทนทุกคน มาอยู่พรรคพลังประชารัฐมาอยู่เพราะ เลือกนายกกับหัวหน้าพรรคลุงป้อม ไม่ได้ มาเพราะ ร้อยเอกธรรมนัสเป็นหัวหน้าพรรคอะ ถูกไหมฮะ
ก็คือไม่กังวลในจุดนี้ไม่น่าจะมี
เราจะอยู่แค่นี้ ครับ
ค่ะ
ไม่มีประเด็นนะครับ
after shock อะไร
เดี๋ยวรอเวลานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
การเมือง